ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงให้กับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำเดือนตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นคลิปในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพนะคะ ความรักเราจะแบ่งเป็นคนโสด มีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจน และคนที่มีคู่นะคะ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะ หรือเป็น general reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสิน อย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรา มันไม่ตรงกับเราแน่นอนนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เป็นไกด์ไลน์ในชีวิตเนาะนะคะ ต้องขออภัยอาจจะมีเสียงดังรบกวน หรือบางทีอาจจะมีแสงสะท้อนเวลาแบบ ส่องลงมาแล้วแบบว่ามันเห็นไพ่ที่แบบว่ามันมีแบบแสงเรืองๆเงี้ย ต้องขออภัยด้วยเนาะ แล้วก็อาจจะมีน้องแมววิ่งผ่านยังไงต้องขออภัยสำหรับท่านที่ไม่ชอบน้องนะคะ เอาละเรามาดูในเรื่องของการงานกันดีกว่านะคะ การงานสำหรับคนที่ เกิดวันพุธเนาะ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะ ดูคู่กันเลยนะคะ ทั้งวันและคืนนะคะ บางคนถามว่า เอ๊ะดูด้วยกันได้ได้หมดนะคะ อาจจะเป็นพุธกลางวันและกลางคืนดูด้วยกันเลย ก็จะทำคลิปรวมกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เรามาดูเรื่องการงานเนาะ สาม สี่ ห้า หก การงานสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะ ประจำเดือนตุลาคมนะ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม ถ้าคุณทำงานทำงานบริษัทองค์กรต่างๆ ห้างร้านต่างๆนะคะ ตรงนี้นะ ตัวคุณเหมือนกับว่าคุณเหนื่อยแล้วอะในเรื่องของการทำงานตรงนี้นะ คุณอยากจะถอยแล้วบางคนอาจจะมองว่า คือไม่อยากจะสานต่อแล้วงานอะคือเหนื่อยอยากจะพักผ่อน อยากจะมีในเรื่องของอาชีพส่วนตัวบางคนนะ อาจจะเบื่อในเรื่องของการที่ต้องมาอยู่ในองค์กร มาอยู่ในเรื่องของบริษัทนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบทำให้เราแบบ มันต้องต่อสู้หรือมันต้องแข่งขันกับหลายๆคน คุณรู้สึกท้อ คุณเหนื่อยเพราะที่ผ่านมาทำดีที่สุดแล้ว แต่ตัวของ ผู้ร่วมงานหรือเจ้านายอาจจะไม่ค่อยเห็นความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ตรงนี้เกิดความน้อยอกน้อยใจนะ บางครั้งนะเสนอผลงานไปยังนิ่งเฉยอยู่เลยนะ The Hangman เป็นการแบบนิ่งเฉยในเรื่องของผลงานนะคะ ไม่มีผลงานเหมือนกับว่าทำดีแบบปิดทองหลังพระคุณเหนื่อยมากๆนะคะ เหนื่อยทั้งกายทั้งใจ คุณกำลังมองหาเป้าหมายให้กับตัวเองนะคะ ตอนนี้ว่าเราควรจะเอายังไงนะคะ กับการงานครั้งนี้นะ คุณอาจจะอยากจะลาออกหรืออยากจะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องธุรกิจในเรื่องการงานของตัวเอง ชะลออีกนิดนึงนะคะ ต้องหลังปีใหม่ไปแล้วนะ ดวงถึงจะโอเคในเรื่องของการงานเนาะในการเปลี่ยนนะคะ ถามว่างานของเราเข้าตากรรมการไหม เข้าตากรรมการนะ ผู้ใหญ่ชอบผลงานของคุณ เพราะว่าเราทำเต็มที่ เวลามีงานเราแบบทุ่มเทเต็มที่ แต่คนมันพูดเสียตรงที่ว่าเป็นคนที่เย่อหยิ่ง แล้วก็เป็นคนที่ไม่ก้มหัวให้ใคร ถ้าเกิดว่าเราไม่ผิด มันก็เลยทำให้คนรอบข้างหรือ เพื่อนร่วมงานนะมองเราแบบในทางลบนะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของข้อด้อยเนาะตรงนี้นะคะเราก็ทำเต็มที่แหละเดือนนี้คุณเหนื่อยอะแต่ว่าคุณอาจจะมีความสำเร็จเร็วๆนี้แหละนะคะเพราะว่าองค์กรตรงนี้ถ้าขาดคุณไปงานก็ไม่เดินเหมือนกันนะคะอดทนนิดนึงนะวันพุธนะคะทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนเดือนนี้นะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรแบบวู่วามค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อืม สำหรับคนที่ทำงานราชการเป็นไงบ้างคนที่ทำงานราชการนะคะงานราชการเดือนนี้ของคุณนะ ต้องระวังในเรื่องของการสับเปลี่ยนตำแหน่งระวังในเรื่องของการที่แบบมีคนขโมยผลงานขโมยยังไงเช่น เราทำผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาจะมีเพื่อนสนิทหรือคนสนิทนะเอาชื่อไปแอบอ้างทำให้เจ้านายมองเราผิดนะเดือนนี้นะคะอาจจะทำให้คุณเสียผลงานแล้วก็มีการแข่งขันในเรื่องของตำแหน่งนะคะบางทีเราไม่ได้คาดหวังหรอกแต่ว่าเจ้านายหรือว่าผู้บังคับบัญชาอาจจะมองว่าเราเหมาะสมแต่ก็จะมีคนแบบแย้งนะคะในเรื่องตำแหน่งของเรามีการเดินทางบ่อยนะคะเดินทางไปช่วยราชการหรือเดินทางไปศึกษาเดินทางไปอบรมบ่อยเดือนนี้นะคะสิ่งที่คุณต้องระวังคือระวังในเรื่องคำพูดระวังในเรื่องของการทำอะไรที่แบบประชดประชันจะทำให้เกิดผลเสียต่อคุณนะสำหรับงานราชการถ้าคนที่ค้าขายแบบมีธุรกิจส่วนตัวเป็นห้างร้านนะเดือนนี้คุณกำลังวางโปรเจกต์นะเหมือนกับแบบว่าอยากขยายร้านอยากขยายธุรกิจถ้าคุณทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์การต่อเติมบ้านหรือค้าขายในเรื่องของวัสดุก่อสร้างหรือทำในเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าทำในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ เป็นเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติถือว่าเดือนนี้โอเคนะมีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่แวะเวียนมานะคะแล้วก็บางท่านอาจจะเปิดร้านอาหารร้านกับข้าวอย่างเงี้ยก็สามารถแบบขายได้เดือนนี้นะคะสิ่งที่ต้องระวังคือระวังความคิดของตัวเองอาจจะคิดลบนะคะเดือนนี้อาจจะวิตกกังวลเกินเหตุนะนี่คือสิ่งที่คุณต้องระวังสำหรับคนที่ค้าขายออนไลน์เดือนนี้นะคนค้าขายออนไลน์เจอคู่แข่งนะคะคู่แข่งไม่ใช่ใครที่ไหนอาจจะเป็นลูกค้าเก่าเราก็ได้ อาอาจจะไปเปิดบริษัทหรือเปิดแบรนด์มาแข่งกับเรานะคะตรงนี้นะเนี่ยอาจจะมีคู่แข่งเนาะตรงนี้คุณก็ต้องพยายามแบบโพสต์สินค้าเยอะๆพยายามแบบพูดกับลูกค้าพยายามตามในเรื่องของผลงานของตัวเองเนาะว่าใช้สินค้าไปแล้วเป็นยังไงมั่งอันนี้คือเป็นจุดขายของเรานะคะเนาะถือว่าผ่านไปได้ค่ะยังไม่มีอะไรที่แบบหนักหนาสาหัสต่อมาเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะขออภัยนะจะมีน้องแมวขึ้นมานอนนะคะ เรามาดูเรื่องการเงินสำหรับคนที่เกิดวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขอโทษนะคะ น้องก็จะชอบมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เอาละ กาแฟขยับไปหน่อย เดี๋ยวพี่เขาไม่เห็นไพ่แล้ว เออ ขยับไปหน่อยลูก เออ นะ นะคะ ตรงนี้เนาะ ขยับไปหน่อย เดี๋ยวพี่เขาไม่เห็นนะ อืม หนูเอาหางขยับไปหน่อยสิ เออ อันนี้เป็นในเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะ ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนเดือนนี้คุณจะเหนื่อยมากเลย ภาระรับผิดชอบในเรื่องของการเงินของคุณเยอะมากนะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต หนี้รถ หนี้ประกันนะคะ มาพร้อมกันทีเดียวเลยนะ เดือนนี้คุณต้องพยายามประคับประคองนะ ถามว่าถ้าคุณเดือดร้อนมีใครช่วยเหลือ ผู้ชายใจดีนะคะ ช่วยเหลือเนาะ เป็นญาติพี่น้อง หรือเป็นคนที่เรารู้จัก คนที่เราแบบให้ความเคารพ สามารถที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเราได้ยามคับขันนะ คุณต้องแบบเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างให้จบเลยนะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคดีความได้นะ เดือนนี้นะคะ การเงินของคุณค่อนข้างแบบหยุดชะงักหรือมีปัญหานะ เนี่ย ค่อยๆคิด ค่อยๆแบบไตร่ตรองนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีปัญ มันมีทางออกแหละนะคะ มีปัญหาแต่ก็ต้องมีทางออก เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปวิตกกังวลอะไรมาก ปรึกษาคนที่เขาแบบมีความรู้มีประสบการณ์ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นผู้ชายนะคะ อายุค่อนข้างเยอะนะคะ จะสามารถช่วยให้คุณแบบผ่านพ้นวิกฤตเรื่องการเงินไปได้นะ ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนเนาะนะคะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของความรักกันมั่งนะคะ ความรักสำหรับคนที่เกิดวันพุธเนาะ ดูคนโสดก่อนนะ ความรักคนโสดเป็นยังไงมั่งเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สถานการณ์ความรักคนโสดเป็นยังไง คนโสดนะคะ คุณคิดถึงรักเก่าๆ คนเก่าๆ คนที่แบบเดินจากคุณไปแล้วนะคะ คุณยังคิดถึงเขาอยู่เลย คุณไม่กล้าเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะ ในเรื่องของความรักนะ คุณมองว่าเขาคนนี้มีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณมากนะคะ แล้วก็ ไม่ยอมที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามานะ คนวันพุธนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนนะ เดือนนี้นะคะ เหมือนกับว่าเรารอคอยให้เขาติดต่อกลับมาหรือเปล่านะคะ มันเป็นความรักที่แบบฝังใจ แล้วก็เป็นบางสิ่งบางอย่างที่เขาหรือเธอคนนั้นเดินจากคุณไปโดยไม่มีคำตอบนะคะ โดยไม่มีสาเหตุว่าเออเขาไปเพราะอะไร เขาจากเราเพราะอะไร ไม่สื่อสารเราเพราะอะไร บล็อกเราเพราะอะไรนะคะ คุณยังเฝ้าคอยยังคิดถึงเขาอยู่นะคะ คุณไม่กล้าเปิดใจนะ มีคนเข้ามาเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการก็ได้นะ เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนะ แต่ตัวของคุณเองเนี่ยยังไม่พร้อมนะคะ คนที่เข้ามาหาคนวันพุธในส่วนมาก จะเข้ามาในเรื่องของการเงินมากกว่าในเรื่องของความรักนะเหมือนกับว่าเขาคิดว่าเราน่าจะ support เขาได้นะคะในเรื่องการเงินคนที่เข้ามานะคะเนี่ยเราจะเสียเปรียบในเรื่องของการเงินเนาะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ เนี่ยคนโสดยังไม่กล้าเปิดใจนะคะยังอยู่เป็นโสดอยู่เลยนะคิดถึงคนเก่าเนาะโอกาสที่คนเก่าจะติดต่อกลับมาไหมถ้าบวกลบ สามถึงสี่ เดือนนี้ไม่มีการติดต่อกลับมาบอกเลยนะคะอาจจะนิ่งเงียบเลยแหละนะคะต่อมาเรามาดูสำหรับคนที่มีคนคบคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนเป็นไงมั่ง คนที่มีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเป็นไงคนวันพุธ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คนวันพุธสถานะไม่ชัดเจนคุณรักกับคนทางไกลหรือเปล่านะคะต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนเนาะต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุแต่ไพ่มันขึ้นต่างชาตินะคุณอาจจะดีลกับคนที่เกิดธาตุดินก็ได้นะ นะคะพฤษภกันมังกรเนาะตรงนี้ไพ่มันขึ้นนะคะ อืมนะคะเนี่ยคนต่างชาติดีลกับคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะค่อนข้างเป็นคนหน้าตาดีไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะเป็นคนที่มีคารมนะเขามีพันธะมีภาระอยู่แล้วนะคนที่คุณคบอยู่เนี่ยนะคะเขาอาจจะหวังในเรื่องของเซ็กหวังในเรื่องของอ่าการพูดคุยกับเราแบบแก้เหงาแค่นั้นเองนะคะเขามีตัวจริงของเขาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคนที่แบบกำลังคบกำลังคุยอยู่เนี่ยสถานะของคุณกับเขายังไม่ให้กันเลยนะอาจจะให้แบบเพื่อนสนิทหรือคนที่แบบพิเศษแต่ยังไม่ถึงกับเป็นคนรักนะเพราะเขามีตัวจริงบางคนอาจจะแบบคบกับทางโน้นอยู่แล้วอาจจะยังไม่แต่งงานหรือบางคนอาจจะแต่งงานไปแล้วก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้เหมือนว่าเป็นการรอคอยนะถ้าคุณรอคอยคำตอบว่าเขาจะเอายังไงในความรักความสัมพันธ์นะยังไม่มีคำตอบนะพอเขาหายไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะติดต่อกลับมาหาคุณเองพอกลับมาเขาจะบอกว่าเขาจะยุ่งในเรื่องของการงานจะไม่มีเรื่องของความรักเป็นอันขาดนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็ดูไว้ก่อนนะคนที่เกิดวันพุธกลางวันและกลางคืนว่าสถานะที่ไม่ชัดเจนที่เราคุยกันไปเนี่ย เราควรจะไปต่อข้างหน้าดีหรือว่าควรจะหยุดแค่นี้นะถามใจตัวเองเพราะคนวันพุธน่าจะมีเซนส์อยู่แล้ว ต่อมามาดูสำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีคู่แล้วเป็นไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะไพ่หนึ่งดาบขึ้นในเรื่องของการใช้อารมณ์เนาะชีวิตคู่นะคะแต่ก็เลิกกันไม่ได้เหมือนเป็นโซเมตนะคะ เหมือนแบบเราในคู่กันนะคะ บางคู่อยากปลีกวิเวกนะ อยากจะไปถือศีลอยากวิปัสสนากรรมฐาน เหมือนกับว่ามันเหนื่อยในเรื่องของชีวิตคู่ บางคนอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ อยู่บ้านเดียวกันแต่บางทีอาจจะสื่อสารกันน้อยลง รู้สึกเบื่อในเรื่องชีวิตคู่นะบางคนเนาะ อยากปฏิบัติธรรม อยากไปถือศีลนะคะ ถามว่ามีปัญหาอะไรร้ายแรงไหม มีในเรื่องของการแบบพูดจาและไม่เข้าหูกันแค่นั้นเอง ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองถูกเนาะ สิ่งที่จะแบบมาจูนได้ก็คือว่าต้องนิ่งทั้งคู่นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าอาจจะมีการชวนกันไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เดือนนี้สำหรับคนที่มีคู่ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรมากเนาะ ผ่านไปได้นะคะ เรามาดูในเรื่องของการเสริมดวงนะคะ โอ้ไม่ใช่การเสริมดวง ดูในเรื่องของสุขภาพก่อนนะคะ สำหรับคนที่เกิด วันพุธเนาะ สุขภาพสำหรับคนที่เกิดวันพุธเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม สุขภาพระวังเรื่องการพักผ่อนการนอนไม่พอนะคะ เนี่ยสุขภาพเนาะ การนอนไม่พอแล้วก็เรื่องของสายตานะคะ อย่างอื่นไม่ได้มีปัญหาเนาะนะคะ นอนไม่พอ พักผ่อนน้อยนะคะ เรื่องสายตาแล้วก็ระบบกล้ามเนื้อนะ คอบ่าไหล่จะมีการปวดตึงเกร็งตลอดเวลา บางครั้งไม่ได้ทำงานแบบหนักหนาสาหัส แต่รู้สึกว่าเหมือนแบกอะไรสักอย่างนะคะ มันจะปวดตึงตามกล้ามเนื้อนะ สุขภาพจะมีแค่นี้นะคะ ต่อมาเรามาดูว่าแล้วจะเสริมดวงทำบุญยังไงในเดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ หนึ่ง สอง สาม สวดมนต์ค่ะ ไพ่สวดมนต์ขึ้นนะคะ สวดมนต์อาจจะสวดตอนเช้าตอนเย็นก็ได้ หรือถ้าไม่ว่างเราจะสวดแค่ตอนเช้าก็ได้นะคะ ถือศีลอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ ไพ่พระฤาษีขึ้นไปว่าถือศีลนะคะ หรือการสวดมนต์เนาะ แล้วก็ เสริมดวงโดยการที่แบบไปเลี้ยงอาหาร หรือไปไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นการแบบเสริมในเรื่องของการงานและการเงินของคุณให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ เห็นไหมคะ ไพ่เฮอร์ดูแฟน ไพ่นักบวชนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบมีโอกาสก็ให้ไปปฏิบัติธรรมเนาะ สามถึงเจ็ด วันก็ได้นะคะ จะเสริมทุกสิ่งทุกอย่างนะ ที่คุณแบบมีอุปสรรคเนาะ ตรงนี้นะคะ นี่ก็เป็นดวงสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะ ประจำเดือนตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับใคร แล้วก็อาจจะ รู้สึกว่าดูแล้วเครียดนะคะ ก็อย่าไปใส่ใจมันไม่ใช่ดวงของเรานะคะ ต้องขออภัยนะที่มีน้องแมวขึ้นมาบนเวทีนะคะ ตรงนี้เนาะ ต้องขออภัยอย่างสูง แล้วก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เดือนนี้คนที่เกิดวันพุธสู้เท่านั้นที่คุณจะผ่านไปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ